นี่เดี๋ยวกลับไปในเมืองเดี๋ยวให้เสด็จพ่อขึ้นให้เป็นห้าพันแปด
เดี๋ยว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 
เออ อะไรอ่ะ
หม่อมฉัน ได้เงินเดือน
เท่าไหร่เล่า
แปดพันห้า
มึงได้แปดพันห้า
พะยะค่ะ
ก็เดี๋ยวให้พ่อกูขึ้นให้เป็นห้าพันแปด เออ
เอาเป็นว่าเอาเท่าเก่าละเพราะหม่อมฉันไม่ค่อยใช้กินอะไรหรอก
เรื่องมากจริงๆเลยจะขึ้นให้กับแมว
ส่วนมากก็มากินกับข้าวงานวัดนี่แหละอืมมามามา
อ่ะ
นี่นี่
สักคำหนึ่ง
พี่เร็วๆเข้าสิอุ้ยชักช้าจริงเลยต้องให้ถึงมือฉันตลอด
อุ้ยน่ากิน
ขอโทษค่ะคุณหนู
เลยเนี่ย ไม่ได้เรื่องอะไรเลย
กูตัวเดียวเลยรู้เปล่า
อุ้ย
กูนะสิโมโหเนี่ยเรื่องแค่นี้ก็เถียงไม่ได้กูผิด
ตายแล้วนี่พวกแกสองคนเนี่ยเป็นใครฮะเข้ามาในบ้านฉันได้ไงนี่กับข้าวฉันเตรียมไว้คุณพ่อนี่ไม่เจอวิสาสะมากินได้ไงยะฉันไม่ได้อนุญาตนี่ไม่มีมารยาทไงเนี่ยฮะมากินกับข้าว
เฮ้ย มันก็แบ่งกันกินได้นี่หว่า
ก็ไม่ให้กินนะนี่มันกับข้าวพ่อฉันอะไม่ให้กินนะมากินได้ไงแล้วทำไมอะ
โอเคนี้ไม่ต้องห่วงได้ยังไงแล้ว แล้วมึงทำไมอ่ะ มึงทำไม
แล้วทำไม
มึงป้อนกูทำไม
อ่ะก็บอกหิวก็ป้อนมันก็ผิดอะไรล่ะ
โอ้ย มันด่ากูชอดจะชอดเนี่ย
ด่าจังกระสาบไม่เป็นไม้คืนหนึ่ง
ให้ดูพูดบ้างเถอะฮี่ทุกคืนเลย
แน่เฉาะเลาะ
มันเบื่อฮี
เบื่อร้องเป็นม้า
อืมมันเบื่อฮีแล้วเราล่ะ
ชอบปะติ
ชอบเลี้ยงมา
ชอบเลี้ยงม้าขยันส่งจริงเชียว
สุดยอด มึงเป็นใครวะอีปอดบวม
ว้าย ไม่ได้เปิดบวม
มันเป็นไร
เขาเรียกอวบอึมยะ
น่าจอให้แตก
นี่ไม่ต้องพูดมากฉันจะเป็นใครนะไม่สำคัญหรอกแต่ที่สำคัญฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
เขาไหม
รู้เอาไว้ด้วย
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แต่ก็โทษทีนะ
ทำไม
กูคือเจ้าของแผ่นดินนี้กูให้นามว่าสิงหนุวัฒน์
เฮ้ยตายแล้วคุณหนูคุณหนู
รัชทายาทของเสด็จพ่อกฤษณาเจ้าของแผ่นดินสีนุโร
มานี่ค่ะคุณหนูนี่ค่ะไม่ตายแล้ว
ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษเขาค่ะ
อีเพศยายกาลี
ขอโทษสิคะคุณหนู
ตั้งแต่กูเกิดมาไม่มีใครกล้าชี้หน้าด่ากู
ตกใจแล้วพี่ ว่าจริงค่ะ
มึงคือคนแรกโทษฐานคือความตาย
เอาแล้วครับ สร้างความโกรธให้สิงหนวัฒน์เอาเฮ้ยเขาไปกันแล้วเฮ้ย เอาไอ้นี่ห่วงกินซะแล้วไม่ห่วงแสดงลิเกแล้ว เอาเฮ้ย แต่เราพอดีได้ยินเสียงร้อง
พี่ทัศนียา
ของทัศนียาผู้เป็นพี่ เอาเฮ้
พี่ทัศนียาเกิดอะไรขึ้นหยุดนะ
เฮ้ย ดาราวดีเขามองเอา
เกิดอะไรขึ้น
ไม่สนใจเลยกินอย่างเดียวเลย
เฮ้ย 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 แต่กลับไปฝากพ่อมึงไหม
เฮ้ยไม่ต้องฝากแล้ว
พ่อเอาป่ะพ่อ
เอายกมาทางกินกันสองคนนี้
โอ๊ย ไปชน ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
จัดการเลยฝ่าบาท
ท่านเป็นใคร กล้าดียังไง มาทำกับพี่สาวเราแบบนี้
ก็อีแพทย์สยายการีผู้นี้มันกล้าชี้หน้าว่าเราจะแนะนำตัวให้รู้จัก เราให้นามว่าสิงหนุวัฒน์รัชทายาทของเสด็จพ่อกฤษดาเจ้าของแผ่นดินสีนุโรไง
นี่เดี๋ยวเราไปค่ะ
หืม
องค์เจ้าพี่สิงหานุวัฒน์
ไม่ชิน
ไม่ชินเหมือนกัน หม่อมฉันน่ะ
ด่า ด่าเราสักคำสิ
เคยได้ยินแต่ชื่อ
ด่าเราสักครั้ง
เพิ่งจะเคยเห็นตัวจริงก็วันนี้หยุดไอ้หน้าหมา ไม่ใช่
ผมมาเนี่ย
เป็นคุณสตรีทำไมพูดเช่นนี้
เออ
คุณผู้หญิงไม่เหมาะนะเขาเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
มันด่าเราไอ้หน้าหมา
อืม
ขอโทษคนละเรื่องมันชิน
แน่แน่หน้านิ่งซะด้วย
หม่อมฉันน่ะเคยได้ยินแต่ชื่อ เพิ่งจะเคยเห็นตัวจริงก็วันนี้ หม่อมฉันไม่นึกเลย ว่าพระองค์ จะมีนิสัยที่ต่ำรังแกได้ แม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
บังอาจ หน้าเป็นใครกัน
เฮ้ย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  มึงจะล้วงทำไมเนี่ยมึงไม่ใช่คุณสอนราม
เขาด่าเราน่ะ
ไอ้เวรจ้องจะจกตูดเดียว เอาในเรื่อง
เขาขำเรา
เอาสกุลลุนชาติมันละเป็นเจ้า
เออเป็นเจ้า
กูไม่รู้จะห้ามใครเลยเนี่ย
เหรอ และนางเป็นใครกันกล้าชี้หน้าว่าเราสิงหนุวัฒน์
หม่อมฉันให้นามว่าดาราวดีหม่อมฉันเป็นคนรักขององค์เจ้าพี่นรังสรรค์ไปค่ะ
มีคนรักด้วย มีคนรักตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอาไงดีฟาบาท
ปั้มเลยแก้แค้น
แก้แค้น
แกะเลยดีไหม
ไม่เจอนรังสรรค์ก็ดีแล้วเจอเธอเราดีวันนี้เธอต้องเป็นที่ระบายอารมณ์ของฉัน
หยุดนะไปเลยพระองค์จะนี่
ไปแล้วพี่อยู่ทำไม
พี่ทัศนียา ทำไมทำแบบนี้อะ
โหระวังตัวนะคะ
เฮ้ย
พูดตายแล้วทำยังไงดีเนี่ย
อย่านะ
และไอตัวนี้ก็หื่นกามด้วย
รักเออนานๆจะเจอ
หยุดนะ
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพเธอยังนึก มองที่ไรรู้สึกสบายใจสุขเหลือไทยยิ่งนัก
ถอยไปได้ไหมคะ
หากคนใดไม่รู้นั้นน่ารักจนพิทักษ์มันละเมอโอ้เจอภาพในหนังสือพิมพ์
พระองค์
ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม
ตายอยู่นี่ นี่
มองที่ไรใจเต้นตุ้มตึกตั้งชอบต้องมีรักจริง
ช่วยด้วย
คนอะไรช่างน่ารักและปากพิษเธอสวยยิ่งนางสาวไทยโอ้ทำบุญได้ได้เจอน้อง ลงในลายสักนาเธอมีชื่อว่าสุธาวดี นามสกุลฟังแมวนั่นเรียนปีสี่อยู่ที่มอโต
ป้าป้าลงไปป้า
ถอยไปได้ไหมคะ
แต่โตเรามองเอาในน้ำต้อยตามมอตอ
อย่านะช่วยด้วย
คนจนตะวันลำเอียงแค่เพียงลองก็เป็นไทยสวัสดิ์
เฮ้ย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 กระโปรงไม่ใช่เชิดสิงโต
เป็นความจริงที่นี้รันเรื่องชนชั้นนั่นแหละคนเราน้อง
อย่า
ทำบุญมาชาตินี้ไม่ดีพอนึกพอมาหลายวัน แอบฟันอยู่ข้างเดียวจะยอมไหม
ยอม ผมฉันไม่ยอม
ไม่ยอมฟังเลย
ช่วยด้วย
เอา
ช่วยด้วย
ตกลงกันด้วยดีไม่ได้ก็ต้องใช้กำลัง
ช่วยด้วย
เอาเฮ้ ช่วยด้วย ราชบุตรณรังสรรค์ ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เอา เฮ้
ช่วยด้วย
แต่เราวันนี้หนีพี่ไม่พ้นหรอก
ช่วยด้วย
เอา
เจ้าพี่
หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหกระเฮี้ยนกระหือรือ กระเฮี้ยนกระหือรือไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูเข้ากรงเจ้าของบ้านมา
เฮ้ย
ลักษณะเมียยังไม่หาย
เมียไปทำอะไรวะ
เต่ารู้โลกรู้ เต่ารู้โลกรู้ มึงนี่เป็นอะไรกับไทยรัฐปะเนี่ย เสืบข่าวกูจริง
เป็นอโนไทย
ทำไม
ทำอะไร
มึงก็เห็นอยู่แล้วกูทำอะไร จะห้ามกูไหม ฮะ มีอะไรก็พูดมาอย่ามายืนอมยิ้ม ทำไม
มึงนี่ลิเกบ้าจริงๆเดี๋ยว
ทำไมเดี๋ยวอะไร
ไม่ได้ปั้มเขารู้ป่ะเขาเป็นใคร
อ้าวมึงเห็นมึงเห็นอยู่สติเนี่ยมองสิคะสติสติค่ะสติหนูหนูกูไล่ปั้มเขามามึงเห็นอยู่ทำไมคะทำไม
แล้วเขาเป็นใคร
ทำไมอ่ะมันก็รู้นะมึงถามกูกูจะไปรู้ไหมกูไม่รู้ด้วยเว้ย
แล้วทำไมไม่ตามเรื่อง ฮะถามว่ารู้ไหมว่าเขาเป็นใครรู้ไหม
ก็กูรู้ไงว่าเป็นแฟนมึงกูถึงไล่ปั้มมาเนี่ย
รู้อะไรปั้มมาเป็นแฟนก็รู้
เออ
เรียกปั้มมาอีก
ใช่ไงเมื่อเห็นอยู่นี่ทำไม
อวดดีนะ ยี่สั่งสอนให้จำเลยวันนี้ ไปไล่ปั้มเขาทั้งๆที่เขาเป็นแฟนพี่เจ้าก็ยังทำนิสัยใช้ไม่ได้
เออ เขาเป็นคนอื่นคงไม่แต่นี่แฟนมึงกูเลยทำมาแต่ต้องการอะไร
ต้องการอะไรเหรอ
อืม
พี่จะสั่งสอนเจ้าให้รู้จักฟ้าสมพินิจต่ำไง
ไอ้ทางสอนเท่าไหร่กูก็ไม่จำหรอกเว้ยเสด็จแม่
เอา เอ้
ลิเกตีกันอีกแล้ว ลิเกตีกันอีกแล้ว เมื่อคืนยังเล่นด้วยกันดีๆตีกันอีกแล้ว
เอาเอ้
ไปใครไปก็ไปกูไม่ไปคนเหนื่อย
เฮ้ย
ขอบคุณเจ้าของรางวัลเอาเร็วๆลิเกก็จะเล่นแล้ว
เอาเฮ้ย
เสด็จแม่
ขอบคุณนะครับสำหรับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวที
ไปเร็ว
ไปรีบไปรีบไป
เอา เฮ้ย
รีบไปจ้ารีบไป สิงห์อนุวัฒน์
เฮ้ย
โอ้โห
เอาเย็นเอาเย็นกัน
สิงหนุวัฒน์ลูกแม่
โอ้โห
สิงห์อนุวัฒน์หนีไปไหน
ใจเย็นๆนะลูกนะ ใจเย็นๆแม่กำลังรีบไปนะลูก
เสด็จแม่เร็วๆหน่อยจะตายแล้ว
ใจเย็นๆนะลูก
ว่าพรุ่งนี้หาวิวแชร์มาให้แม่เถอะ
เฮ้ย
เล่นลิเกต้องนั่งวิวแชร์ถ้ามั่งว่า
เอาเฮ้ย
โอ๊ย
สิงหนุวัฒน์ ตายแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แม่ เสด็จแม่
ทำอะไรลูกกู
ฝ่าบาทแม่มาแล้วพะยะค่ะ
โอ้โอ้
แม่แม่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไงลูก
แม่ มันจะฆ่าหนู
โอ้มาหาแม่โอ้โอ้
อ่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่ร้องนะลูกนะโอ้
นานๆจะเจอแม่อ้อนแม่
แม่แม่ ถ้าแม่มาไม่ได้นะมันฆ่าหนูตายแน่
โอ้ลูกแม่มาโอ้โอ้
โอ้โห นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอออ้อนอะไรขนาดนี้
ไม่ร้องนะลูกนะไม่ร้องนะลูก
เด็ดแม่หิวนมมาหิวนม
หิวนอนเล
มากินนมลูก
ย กินได้ที่ไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
ของไอ้บิ๊ก
โอ้ยช่วงช่วงนี้กำลังคัดเลย
ยัง ยังกินไม่ได้ต้องรอคลอดก่อน ถึงจะกินได้มีน้ำมีนม
เป็นยังไงลูก
เด็ดแม่
เกิดอะไรขึ้นสิงหนุวัฒน์
เรื่องของเรื่องอ่ะหนูนั่งคุยกับดาราวดีในฐานะพี่น้องอ่ะแต่นางสันนั้นมันหึงหนูมาถึงมันเห็นมันคว้ามีดไล่ฆ่าหนูเลยเสด็จแม่
เป็นความจริงเหรอลูก
จริงคุณเจ้าค่ะ
อ๋อไอ้นางสัน
หนูอยู่ในบ้าน
สันดานชอบแย่งของคนอื่นเหมือนแม่มึงไม่มีผิดเลยวันนี้มึงทำให้ลูกกูเจ็บกูจะสั่งสอนให้มึงได้รู้ให้มึงได้เจ็บมากกว่าลูกกูไปเลยหนีจบพี่
เฮ้ยเดี๋ยว หนี
มึงจะหนีไปไหน
มึงทำอะไรวะ
หนี
จับมันไว้ลูก ไม่ต้องมายุ่งไม่ใช่เรื่องของหล่อน
ทุกคนวิ่ง
จับมันไว้ลูก
น้ำเพชรเดิน
เสด็จแม่
อ้าวเฮ้ย
ทุกคนวิ่งน้ำเพชรเดิน
ยิ่งคิดยิ่งสนุกครับท่านผู้ชมที่เรา
เสด็จแม่
องค์หญิงเชิญแล้วเร็วๆเข้าเดี๋ยวจะตีกันตาย
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสด็จแม่ช่วยลูกด้วย
หนีไปไหน เดี๋ยวลูก ไอ้น่ารังสาร กูบอกให้มึงหยุดไง
เสด็จแม่ช่วยลูกด้วย
เสด็จแม่เร็วๆหน่อย
หยุดเดี๋ยวนี้
อ้าวเฮ้ย
เสด็จแม่ช่วยลูกด้วย เสด็จแม่
เรียนเจ้าภาพ
สี่ก้าขาแข็งนะมึงฮะ
โห
มึงวิ่งหนีกูเหรอฮะ
เสด็จแม่
มึงกล้าวิ่งหนีกูใช่ไหมหยุดนะ
โห ใครต่อใครออกมาบานเลยวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแบ่งข้างเลยต้องแบ่งข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโหสิบเอ็ดหนึ่งสองสาม
เออ เป็นไง
ฝ่าบาทเสียเปรียบกับ
มันจะกลับไปไหนแล้วสู้มันก่อน
สู้เลยเอาตีนบานเลยฝ่าบาท
จะกลัวใครฮะที่นี่น่ะไม่มีใครใหญ่เกินแม่อีกแล้ว
ใหญ่กว่าแม่กูก็ลานจอดรถมาสว่างอารมณ์แล้วเว้ย
เรียนทาง
ไม่ขนาดนั้นหรอกลูก
คณะเจ้าภาพงานต่อๆไปด้วย
ทำไม
ลิเกของเราจะต้องขอขึ้นราคาสักหน่อย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราจะทำทางเลื่อนให้น้ำเพชร
ทางเลื่อนเลยเหรอ
เออ
ทางช่องชายทางเลื่อน
ความคิดดี
เสด็จแม่
โอ้โห
ดารังสรรค์เป็นอะไรลูก
ลูกหนูไม่ยอ
ใครเขาทำลูก
ลูกหนูลูกหนูโดนแกล้งอะเสด็จแม่โอ้โห
ไม่ต้องห่วงแม่จัดการเองลูก
โอ้ยเขาอ่อนแม่น่าดูเลย
ลูกหนูไม่ยอมลูกหนูไม่ยอม
หนูไม่ยอมแม่ก็ไม่ยอมลูก
โอ้ เสด็จแม่โอ้
เอามา
ลูกหนูลูกหนูหน้าไปก่อนแม่อีกลูก
ลูกหนูเขาว่าลูกหนูไม่ยอม
เพราะว่าลูกหนูก็ไม่ยอมแม่ก็ไม่ยอมลูก
แม่ไม่เอา
โอ้
อย่ายอมอย่าไปยอม
มาหาแม่ลูกมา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 
เลยแม่มาลูก
แม่เราอยู่นี่
ไปทางนู้นดีกว่าทางนู้นโอบง่ายกว่า
ตัวเบ้อเลอเบ้อเทอเลยไปได้ยังไงฮะ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวก็ได้เล่นแล้วใจเย็นๆ
อ๋อ
ดูไหมแม่กูอะ
ทำไม
สภาพตอนนี้เหมือนวงเวียนปาโลมาไหม
โอ้ โอ้มึง
บางแสน
ช่างเปรียบ
อย่างน้อยก็ยังเป็นปลาโลมายังดูน่ารัก
ดู
แม่ทำไม
มันอำ
หม่อมฉันอยากจะรู้นะ
ฮะ เห็นนมเด็กนมสาวไม่ได้เลย
โอ้โห
นะ เหมือนพ่อมึงจริงๆเลย
อ้าว
โอ้ยนี่ดีเป็นหนูลองเป็นพ่อสิพุ่งก่อนใครเลย
แม่อยู่นี่
ครับแม่
เย็ดเย็ดเย็ด
หม่อมฉันขอถามหน่อยไปค่ะ พระพี่นาง หมายที่จะเอาชีวิตลูกชายของหม่อมฉัน
ไม่
มีเหตุผลอะไรกันเพคะ
อุ้ยตายตายตายแล้วไม่นันทยาไม่สั่งสอนลูกหล่อนบ้างเลยบ้างหรือยังไงฮะ
แม่เดินไว้ รักษาบุคลิกแม่เดิน
ทำไมฮะไม่เคยสั่งสอนลูกบ้างเลยหรือยังไง
แอนตูดยังไงให้ทั้งหน้าตูด
ฮะ ขยันอำมาจริงๆเลย
เจ้าพุงชี้หน้าด้วย
ฮะ แน่ปากดีไม่สั่งสอนลูกบ้างหรือยังไงก็ลูกหล่อนคว้าไม่คว้าไม้จะ
เออ
ไม่จริง
ฆ่าสิงหนุวัฒน์ลูกฉันฉันจะยอมได้ยังไงฮะฉันเป็นแม่นะ
เป็นไปไม่ได้เพคะ หม่อมฉันเลี้ยงดูลูกของหม่อมฉันมา
ชื่อ
หม่อมฉันต้องรู้สิเพคะว่าลูกของหม่อมฉันคนยังไง นาราสาไม่เคยรังแกใครก่อน
โอ้โห
เอาสิเพคะพระพี่นาง
ทำไม
ถ้าว่าพระพี่นางรักและห่วงลูกของพระพี่นาง หม่อมฉันก็รักและห่วงลูกของหม่อมฉันเหมือนกันหม่อมฉันไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมันมาฆ่าลูกหม่อมฉันเหรอเพคะ
โอ้ ใช่แม่ ปากดีนะอยากโดนตบหรือยังไงคะอีแห้ง ไม่มีอะไรเลยเต็มไปหมด
แม่ พูดเก่งจังเลยนะอีกะละมัง
แม่มันด่าแม่กระมังอ่ะเขาโอ้โหแม่ตัวใหญ่มากมันด่าแม่ตัวใหญ่นี่อีเนื้อปิ้นอีเนื้อเกินอีไขมันบวมเนี่ยมันด่าแม่ใหญ่เลยแม่
กระมังมันกัน เอ้า รู้แล้วไม่ต้องเชียร์เยอะ
แม่ไม่ต้องเก่งมากเดี๋ยวพูดออกมาแม่ หนูเป็นห่วงแม่
แม่อั้นเอาไว้เลยลูก
เขา
ได้
เขาก็พูดออกมาแล้วนี่
อีนันทยา วันนี้มึงอยากมีเรื่องมึงปากดีวันเนี้ยมึงโดนแน่
เข้ามาเลย
มึงพิพาทรัว โอ๊ย
เอ้ย
นี่แน่
โอ้ โอ้
เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้โห
สู้ ทำไม
เหมือนลูกนิมิตเลย
มาตีกันเอง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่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 รีบไปกาให้ผู้ชายปามี
เฮ้ย หวานไม่กี่เพลง
อ้าว
แม่กูก็เต้นไปรอจังหวะตะโพนก็หูไม่ดีตีไปเรื่อยเลย
ว่าลูกออกมาเนี่ยลูกออกมาปกตินะแต่ว่าจะทำอย่างนี้หน่อย
เต้นเนี่ยเต้นเนี่ย
เต้นไง
เต้น
ไหนแม่
เดี๋ยวลูกตะคริวกินลูก
นี่เพคะ
อีนันทยามึงเก่งนักใช่ไหม
แน่แล้ว
ถ้าเก่งนักแล้วก็ไปเจอกับกูโรงพยาบาลเสนา
เอ้า แม่
แม่
แม่แม่กูแม่มึงตบหน้าแม่กูแม่มึงนั่นแหละร้อยแม่กูเลยก่อน
เดี๋ยว
อะไรนะวุ่นวายไปหมดเลย
สุพี่
เดี๋ยวพี่จะหนีไปไหนนะ ยังไงแม่ แล้วก็นึกว่าหายหน้าหายตาไปไหนที่ไหนได้ก็ไปมีแฟนเองนี่เธอรู้หรือเปล่าจ๊ะเป็นเพราะเธอนี่นะที่ทำให้ผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันให้อีตัวปัญหา
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่รู้หรือเปล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะพี่เป็นตัวต้นเหตุต่างหาก
อ๋อ ตัวแค่นี้เถียงกูเหรอใช่นี่เถียงกูเหรอทำไมมึงเถียงกูเหรอโอ๊ยนี่คุณหนูมันยังน้อยไปสิ่งที่มึงโดนนะควรจะมากกว่านี้มึงรู้ไหมทุกวันนี้เนี่ยนะพ่อนะไม่เคยรักกูเลยให้กูได้ทำงานบ้านอยู่คนเดียวรักแต่มึงคนเดียว
โอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเอาเลยลูก
แหมทำไมล่ะ
ตบกันเถอะลูกป้าขอร้อง
โอ้โหหลังจากพูดไม่รู้เรื่องก็เข้าตบทันทีครับเออเหอต่างคนต่างยิ้ม อ้าวเฮ้
ตัวเนี่ย แหม แต่งตัวเป็นเหมือนแดนเซอร์แจ็คธนพลเลยนะมึง
อีบ้ากูรอคืนพรุ่งนี้เลยอีห่า
นี่ครับเด็กอนุบาลสามตบกัน
และแล้วเขาก็เอาหนังมาพันกันว้าย
อ้าว
ไม่ต้องพูดเยอะเข้ามา
โอ้ยเอาแล้วตัวนี้โอ้โห โอ้ยรุนแรงรุนแรง
นี่ครับ
ดู
อีกคนนึงเป็นไง เมียตะเต้ยสีดำครับ เมียไอ้แหบสีทอง โอ้โหเมียเต้ยเสียเปรียบตอนนี้
เอา เอาแล้วครับม่วงกันไปหมดแล้ว
อายุเยอะแล้ว ลูกเต้าโตหมดแล้ว
เอา
ก็ต้องมาเดินตัว
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
มาสอนให้กลับมาไง
เสียงนันทยานี่ เจ้าที่นี่ด้วย
เสียงอึกระทึกครึกโครม
อยู่ตรงนั้นเองนะตัวปัญหา
เมีย ไปคุยดูก่อนเร็วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เอาละ
เฮ้ยใครแตก
แม่ตบหน้าแม่กู
เจ้าที่นี่
ไม่ไหว
นันทยาเกิดอะไรขึ้น
แม่มึงนั่นแหละตบหน้าแม่กูก่อนแม่มึงตบหน้าแม่กูก่อนนะ
จริงไม่จริง เก่งจริงไหมเก่งจริงมึงพากูไปกุมารเวทก่อน
เด็ดแม่วิ่งดิ มาดิกูฟันพ่อมันนะมึงอะ
เฮ้ย สิงหนุเดี๋ยวเข้ามาเจ้าที่นี่
แม่มึงตบหน้าแม่ไง
นันทยาอะไรเนี่ยโอ้โห
อยากโดนตบนั่นแหละ
เฮ้ยหยุด เอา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 อึบอึบขาด เออ
โอ้
เริ่มเริ่มใช้สี่ขาแล้วเว้ย
คนมีขาสองขาก็พอ
อะไรกันเนี่ย เสียงดังโวยวายลั่นพระนครไปหมด มันเรื่องอะไรกันใครจะบอกพี่ได้
หม่อมฉันบอกได้ไหมคะเจ้าพี่นางสันเป็นคะความมีดความไม้จะฆ่าสิงห์อนุวัฒน์ลูกหม่อมฉันนะเพคะ
ใช่พระเจ้าเสด็จพ่อ
ไม่เป็นความจริงไหมคะพระบิดาจะฆ่าลูกหม่อมฉันก่อน
แม่ปากดีจังเลยนะอีแก่
ฮะ
เก่งจริงเข้ามาสิอีงอ
อ๋อ
เรื่องออกทั้งคู่เลย
ด่าแม่แล้วอีงอกแล้ว
เก่งเหรอเข้ามาสิอ่ะเก่งใช่ไหม
เอาเลย
แล้วเก่งซะด้วยนะนั่งนะแหม
แม่สู้เขาเลยสู้เขาสิเอาเลยเดี๋ยวแม่ต้อง
เฮ้ยหยุด
กูได้แล้ว เฮ้ยอยู่ในมือกูแท้
นี่ตนหน้าพระที่นั่งเรากฤษดาไม่เกรงใจกันบ้างเลย ไหน ใครจะบอกได้ ว่าใครก่อเรื่องขึ้น
หม่อมฉันก็บอกเจ้าพี่แล้วว่าได้รังสรรค์ความมีความหมายจะฆ่าสิงห์อนุวัฒน์เพคะเจ้าพี่
ไม่เป็นความจริงไหมคะพระบิดาจะฆ่าลูกหม่อมฉันก่อน
ไม่แห่ปากดีแล้วนะนี่อีตาตี
เก่งจริงว่าเข้าสิ
อะไรอะไรอะไร
เก่งจริงเข้ามาสิอีคนใกล้คลอด
โอ้โหด่าเจ็บมากเลยนะแต่ละคน
ด่าเจ็บ
ด่าแสบมาก
เจ้าพี่ดูจะไปเข้ามาแก่
แม่ เฮ้ยรังแกคนท้อง
เฮ้ยหยุด
บอกแล้วไงเล่นลิเกจริงจังมาก
ทำไม
เห็นไหมนะ
ทำไม
ไปย่ำหน้าเขากันนะ
หน้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาเหรอนึกว่าโดนย่ำหน้า หน้าซ้นหมดละ
สนน่ะมันใช้กับเท้า
หยุดอยู่นี่เลย นี่เป็นคำสั่งของกฤษดา ห้ามตบตีกันอีก
เรื่องเป็นยังไง
แต่เราอยากจะรู้
แม่
เล่าให้แม่ฟัง
ว่าใครก่อเรื่องขึ้น
หนูไปปั้มเขาอะ
เดี๋ยวฉันเล่าเอง
นะ
เราผิดหรือไง
หนูไปปั้มเขา
แล้วทำไมไม่บอกแม่
ไอ้ณสว่างอารมณ์
ไม่ใช่
ณอะไร
ณคืนที่สอง
ชื่อน่าค้นหามาก
ใช่ค่ะ
ณคืนที่สอง
สมาคาฟาบา
ใครก่อเรื่องขึ้นรู้ไหม
รู้พระเจ้าค่ะ
เล่ามาให้หมด
คือ เขาเอาพัดลมมาให้แล้ว
ขอบใจมาก
หยิบลมไฟฟ้าด้วย
กลัวกลัวไม่สวยงามซะด้วย
ไม่สวยไม่สวย
อะไร เห็นไหม
ไอ้หนุ่มฟังแม่นะลูกนะ
จะมาคะว่าไง
ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยลูก
จริงไง
ใช่ลูกเอ้ยมึงจะย้ายไปไหนนักหนาล่ะลูกเอ้ย
เดี๋ยวแม่กูหัด
ออกกำลังเนี่ยแม่ออกกำลัง
พลิกตัวลำบากเว้ย
ไอ้หนูฟังนะลูกนะ
ครับ
แม่ไม่รู้เรื่องเลยแม่หลับอยู่ลูก
เอาหลับอยู่เลย
ได้ยินเสียงลูกไอ้อะโวยวายคนเป็นแม่เป็นห่วงลูกกันเนาะก็ต้องมาช่วยลูกเอาไว้ก่อน
จ้า
เอาเป็นว่าไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้นะลูกนะเลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุด
ครับ
เดี๋ยวแม่ให้สอง
สองที
สองแสน
สองแสน ขอเดชะเรื่องต้อง
ยังไง
เกิดขึ้นกับไอ้คนที่รับรางวัลชื่ออะไร
สิงหานุวัฒน์ลูก
อันนั้นนะ
อะไรไอ้คนนั้นเนี่ยเขาไล่ปั้มคนนี้มา เขาใช่คน
นี่ชุดขาว
ดาราวดี
ไล่ปั้มดาราวดีมา
ได้ปั๊มมา
ไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมา คนนี้มาช่วยชุด
ณรังสรรค์
อ่าแหละนั่นรังสรรค์เนี่ยเขามาช่วยไว้เขามาช่วยไว้มาถึงมาห้ามมาปามไอ้หนุ่มไปฟังเลยฝามีดฟัน